จากคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนงานในเหมืองถ่านหิน ในจุดที่รุ่งโรจน์ของธุรกิจ จนถึงจุดตกต่ำในช่วงต้นทศวรรษ 1900 วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชุมชนที่ชื่อ Thurmond ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองรถไฟที่เจริญรุ่งเรือง ในยุครุ่งเรืองของเหมืองถ่านหิน อีกหนึ่งชุมชนที่ผู้คนเคยพลุกพล่าน ซึ่งเต็มไปด้วยคนงานเหมือง ผู้โดยสารรถไฟ ร้านค้า โรงแรม ธนาคาร นักท่องเที่ยว และคาสิโน แต่วันนี้มันกลายเป็นเมืองร้าง มีประชากรเพียง 5 คน ยินดีต้อนรับสู่ประวัติศาสตร์ Thurmond บ่ายวันหนึ่งอันอบอุ่นของเดือนกันยายน เราสองคนขับรถข้ามแม่น้ำนิวริเวอร์เพื่อสำรวจเมือง Thurmond ก่อนปี 1921 เมือง Thurmond สามารถเดินทางได้เพียงทางรถไฟเท่านั้น เมืองที่รถไฟเคยพาผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว 75,000 คนต่อปีมาณที่นี้ Thurmond Town ตั้งอยู่ในรัฐ West Virginia เมืองที่ถูกลืมแห่งนี้เคยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทำกำไรได้มากที่สุดของรัฐในช่วงต้นทศวรรษ 1900 เคยเป็นชุมชนทางรถไฟมาก่อน เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง และมีย่านการค้าเล็กๆ ที่คราคร่ำไปด้วยผู้คน การสร้างเมืองเกิดขึ้นโดยกัปตันวิลเลียมดี Thurmond ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้มาสำรวจที่ดินทางด้านเหนือของนิวริเวอร์ ในปี 1873 เขาได้รับค่าตอบแทนเป็นที่ดินจำนวน 73 เอเคอร์แทนการจ่ายเป็นเงินสด เพราะในช่วงนั้นโจรผู้ร้ายพวกเอาท์ลอชุกชุม ไม่นิยมใช้เงินสด และในปีเดียวกันนั้น รถไฟสายเชซาพีกโอไฮโอได้เปิดเส้นทางหลักจากมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังแม่น้ำโอไฮโอ วิลเลียมอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ตั้งแต่ปี 1844 ในตอนแรกมีเพียงบ้านเขาหลังเดียวเท่านั้น เมื่อมีทางรถไฟตัดผ่านเข้ามาได้เชื่อมสะพานแม่น้ำนิวริเวอร์มาสู่ที่ดินของ Thurmond สิ่งต่างๆก็เริ่มต้นขึ้น และหลังจากนั้นไม่นาน ทอมัส จี แมคเคล นักธุรกิจผู้มีกิจการและทรัพย์สินมากมายต้องการเปิดธุรกิจถ่านหิน ได้ติดต่อไปยังเชซาพีกโอไฮโอเรลเวย์แท็กเพื่อขอความช่วยเหลือในการสร้างเส้นทางรถไฟสายรองมาเชื่อมต่อกับสายหลักที่เมือง Thurmond และแล้วข้อตกลงก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทางรถไฟเริ่มก่อสร้างในปี 1892 แล้วเสร็จในปี 1893 และถ่านหินชุดแรกก็ถูกส่งไปยังปลายทางในที่ต่างๆ ภายในเวลาไม่นานเส้นทางรถไฟสายนี้เป็นหนึ่งในสาขาที่พลุกพล่านที่สุดของทางรถไฟในภูมิภาคนิวริเวอร์ เนื่องจากมีแหล่งเหมืองถ่านหินจำนวนมาก Thurmond จึงกลายเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองในเวลาอันรวดเร็ว และตอนนี้เราก็จะเดินสำรวจในตัวเมือง Thurmond เดินมาไม่ไกลก็จะถึงย่านธุรกิจในอดีต ซึ่งดูคล้ายกับภาพถ่ายเก่าๆมากๆเลยค่ะ เราจะเดินผ่านย่านธุรกิจของ Thurmond เช่นเดียวกับที่ผู้คนหลายพันคนเคยมาเยือนณที่แห่งนี้เมื่อกว่าศตวรรษก่อน บนเส้นทางลูกรังข้างรางรถไฟ เราก็ยังคงมองเห็นเศษซากของยุครุ่งเรืองของเมืองนี้ ด้านซ้ายที่เป็นพื้นที่ว่าง นั่นคือที่ตั้งของโรงแรม Thurmond ก่อนที่จะถูกไฟไหม้ในปี 1899 กัปตันวิลเลียม Thurmond ได้สร้างโรงแรมเพื่อรองรับความเจริญเติบโตของเมือง สร้างขึ้นติดกับรางรถไฟ สร้างในปี 1891 จำนวน 25 ห้อง และเป็นธุรกิจที่พักแห่งแรกที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ ภายใต้ชื่อ Hotel Thurmond แต่น่าเสียดายที่ถูกไฟไหม้จนหมด และในปี 1900 มิสเตอร์ทอมัส แมคเคล นักธุรกิจรายใหญ่ก็ได้สร้างโรงแรมที่ชื่อดังเรน บนฝั่งทางตอนใต้ของแม่น้ำนิวริเวอร์ ก็ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ เป็นอาคารไม้ขนาดใหญ่มีขนาด 4 ชั้น มีระเบียงล้อมรอบชั้นหนึ่ง จำนวน 100 ห้องพัก แล้วก็พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงให้แก่ผู้ที่มาพัก ชั้น 2 ก็จะออกแบบให้เชื่อมต่อจากสะพานข้ามแม่น้ำนิวริเวอร์ไปยังสถานีรถไฟด้วย โรงแรมดังเลนเปิดให้บริการในปี 1901 ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ก็มีทั้งแขกผู้มั่งคั่งแล้วก็นักเลงมาใช้บริการ เป็นที่รู้จักในด้านที่พักอันหรูหรา ในยุคนั้นห้องเช่าคิดในราคา 2 เหรียญ 50 เซนต์ต่อคืน เขาว่ากันว่ามันเป็นราคาที่มากกว่าค่าแรงของคนงานเหมืองหาได้ใน1สัปดาห์เลยนะคะ และในปี 1930 โรงแรมดังเลนก็ถูกไฟไหม้ ไม่เหลืออะไรให้เห็นอีกเลย นอกจากเหลือทิ้งไว้แค่ชื่อเสียง ณ ปัจจุบันนี้ที่ทุกคนยังรู้จัก เราเดินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นอาคารร้าง3หลัง ที่สร้างจากอิฐและหิน ตั้งตระหง่านบนไหล่เขา ด้านหน้าคือรางรถไฟ โครงสร้างยังดูแข็งแรง สีอาคารอาจจะดูซีด เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวทางเศรษฐกิจ จากยุครุ่งเรืองจนถึงวันที่โรยรา อาคารหลังแรกที่เราเห็นก็จะอยู่ด้านขวามือ ชื่ออาคารแมนคินค็อก สร้างในปี 1904 ในราคา 4,000 ดอลลาร์ค่ะ เจ้าของก็คือ ดร. J.W. มาคิน สร้างจากอิฐมีทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นล่างด้านขวาของอาคารก็จะเปิดเป็นร้านขายยา ส่วนชั้น 2 ก็จะเปิดเป็นร้านทำฟัน และชั้นบนก็จะเปิดเป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนงานรถไฟได้เช่าพักอาศัย และส่วนชั้นล่างก็ยังจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ส่วนด้านซ้ายที่มีผู้ชายยืนอยู่ในรูปนะคะ นั่นก็คือบริษัท New River Banking and Trust Company เจ้าของก็คือโทมัสแมคเคล คนเดียวกับเจ้าของโรงแรมที่ชื่อดังเลน โรงแรมอันหรูหราที่สุดใน Thurmond นั่นแหละค่ะ เป็นหนึ่งในสองธนาคารที่ดำเนินการในเมือง Thurmond
Oh, very cool that the feel when get เนี่ย walk between the building.
You think I can make it up there?
You can make you Superman. You can do everything you want to do. Let's go. 62 year old, very strong. Papa, I want to see you.
Be careful. You wait until I get down there and hold it. Babe, once I start coming down, I'm coming down.
สามีแห่งชาติ หาบันไดเพื่อจะให้อ้อยขึ้นไปดูว่ามันมีอะไรข้างในนี้ This is a old post office, is correct?
I don't know what this building is.
Oh, you show me one building that is a post office.
Okay, go ahead.
เอาแล้วนะคะ เราก็ปีนขึ้นมาดู อ๋อ
Don't fart.
<laughs> But they still have the
Yeah, the lamp and the tile, and the ceiling and everything's still in there.
old lamp. Yeah, I try to put my camera inside.
Some of the buildings are gone because I saw the map of the city, and next to the bank down there should have been two more buildings on the other side of
อาคารด้านซ้ายมือชื่อว่าอาคาร Goodman Kincaid สร้างในปี 1906 ตัวอาคารก่อสร้างด้วยหิน โดยบริษัท Standard Dry Goods เป็นเจ้าของ ถือว่าเป็นอาคารพาณิชย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ชั้น 2 ก็จะแบ่งพื้นที่ให้เช่าเป็นส่วนของออฟฟิศ ซึ่งมีทั้งสำนักทนายความ สำนักงานโทรเลข ส่วนชั้นบนสุดก็คือชั้น 3 ของอาคารเปิดเป็นอพาร์ตเมนต์ เราจะสังเกตได้ว่าใน Thurmond ไม่มีพื้นที่ราบมากนัก ภูมิประเทศเป็นแบบไหล่เขา การที่จะสร้างบ้านข้างหุบเขามันเป็นเรื่องยาก ประชากรที่อาศัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนงานของรถไฟ ซึ่งจะนิยมเช่าอพาร์ตเมนต์ เพราะไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ส่วนชั้นล่างของอาคารนี้ก็จะมีทั้งร้านอาหารและร้านค้ามากมายเลยค่ะ
Look at it. You see the coal?
Yeah, I see this one, the coal, the back one there.
Mm-hmm. Yeah, that's all coal.
Hey, hey, use your feet นะ
It's all coal.
อือฮึ
So get outside of the tracks because that guy said these trains are coming through here.
อาคารอิฐสีแดงหลังนี้ก็คือ National Bank Thurmond สร้างขึ้นในปี 1917 โดยบริษัท Bullock Realty ก็ออกแบบให้เป็นอาคาร 4 ชั้น ซึ่งเดิมชั้นล่างก็จะเป็นร้านขายเครื่องประดับ ร้านขายเสื้อผ้า ที่ทำการโทรสาร ส่วนข้างบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ หลังจากที่ร้านขายเครื่องประดับย้ายออกไปในปี 1922 ธนาคารแห่งชาติแห่ง Thurmond ซึ่งเคยอยู่ในโรงแรมลาฟาเย่ก่อนที่โรงแรมจะถูกไฟไหม้ ได้ซื้ออาคารหลังนี้ในราคา 24,000 ดอลลาร์ แล้วก็ได้ซ่อมแซมตกแต่งด้านหน้าอาคารด้วยหินปูน ออกแบบอาคารคล้ายกับศิลปะฟื้นฟูคลาสสิกเลยค่ะ ในช่วงที่เมือง Thurmond เฟื่องฟู ในปลายปี 1920 มีผู้คนนำเงินมาฝากที่ธนาคารแห่งนี้ประมาณ 4.8 ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาจากทางรถไฟกัน และนี่ก็คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในเมือง Thurmond แห่งนี้ค่ะ จากอาคารร้าง3หลัง เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอที่เขาเรียกกันว่า Coaling Tower สร้างโดยบริษัท C&O Coaling สร้างในปี 1922 ตัว Tower ก็สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก เขาว่ากันว่าเป็นอาคารที่ใช้เติมถ่านหิน หัวรถจากไอน้ำค่ะ แต่หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้เป็นรถไฟดีเซล ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถ่านหินอีกต่อไป tower ถ่านหินก็เลยถูกทิ้งร้างตั้งแต่ปี 1960 เป็นต้นมาค่ะ สภาพก็ผุพังตามกาลเวลา แต่เราก็ยังสามารถเห็นร่องรอยในอดีต เห็นล้อเลื่อนที่ติดอยู่ตรงตัวอาคาร แล้วก็เห็นตัวบันไดนะคะ ที่ใช้เดินขึ้นไป
Fairbanks Morse Company out of Chicago. See how many years they were in business.
พื้นที่ตรงนี้แหละค่ะ อดีตก็คือ Hotel Thurmond และ Hotel Le Fayette ค่ะ อยู่บนพื้นที่ว่างขวามือตรงนี้ แล้วก็ส่วนอาคารสีแดงที่เราเห็นตรงนู้น เป็นบ้านพักนายสถานีรถไฟค่ะ ชื่อว่ามิสเตอร์เจมส์ฮัมแพร จูเนียร์ สร้างราวๆปี 1920 ยังดูสดใสแล้วก็ดูใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าได้รับการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา พอเราเดินผ่านบ้านนายสถานีรถไฟขึ้นไป เราก็จะเห็นพื้นที่ที่ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งถังเก็บน้ำ หรือที่เรียกว่า Water Tower ค่ะ จะมีกันอยู่ 2 ถัง สามารถบรรจุน้ำได้ถึง 210,000 แกลลอน เขาจะใช้สำหรับจ่ายน้ำให้กับรถไฟไอน้ำ ที่ใช้ขับเคลื่อนเครื่องยนต์รถไฟ แล้วก็สร้างในปี 1927 ลักษณะก็จะเป็นแบบหอคอย มีท่อยื่นออกมาเพื่อใช้เติมน้ำให้กับตู้รถไฟไอน้ำและห้องเครื่องยนต์ จนในปี 1998 ก็ถูกรื้อถอนทิ้งไปค่ะ พอเราเดินต่อมาเราก็จะเห็นบ้านลักษณะหลังใหญ่ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เราเห็นป้ายชื่อที่ติดที่ตัวบ้านชื่อว่า The Childer Lemon House สร้างขึ้นในปี 1900 ดั้งเดิมใช้เป็นที่ผลิตไฟฟ้าของเมือง Thurmond แล้วก็เป็นโครงสร้างจากหินทั้ง 3 ชั้น แต่เนื่องจากถูกไฟไหม้ในปี 1930 จึงรื้อถอนชั้นบนทั้ง2ชั้นออก และสร้างขึ้นใหม่ด้วยอิฐ เราสามารถสังเกตได้นะคะว่าชั้นล่างเนี่ยยังเป็นโครงสร้างที่สร้างจากหิน ซึ่งแตกต่างจากโครงสร้างที่อยู่ด้านบน หลังจากที่อาคารนี้ไม่ได้ใช้เป็นที่ผลิตไฟฟ้า ก็ได้ถูกแบ่งครึ่งให้คนมาอาศัย ครึ่งหนึ่งเป็นของชิลเดอร์ และอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นของริชมอนด์ค่ะ นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมบ้านหลังนี้มีสองชื่อ ใช้ชื่อว่า The Childer Richmond House ค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของย่านที่อยู่อาศัยของ Thurmond สังเกตบ้านที่สร้างขึ้นบนเนินเขาสูง สังเกตบริเวณวงกลมสีแดงนะคะ ก็คือบ้านที่สร้างจากอิฐ มีขนาด2ชั้น มีระเบียง แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ โดยมีถนนเส้นเล็กๆกั้นกลาง ซึ่งสร้างอยู่บนไหล่เขา ปัจจุบันสภาพบ้านทั้งสองหลังหลงเหลือให้เห็นเป็นแบบนี้ค่ะ และนี่คือบ้านมารินบาวเฮาส์ค่ะ สร้างราวปี 1900 เจ้าของบ้านทำงานกับทางรถไฟ บ้านหลังนี้ตกสู่ลูกสาวผู้ซึ่งเกิดและเติบโตที่นี่ รับรู้ถึงเรื่องราวหลายอย่างในเมือง Thurmond เธอเกิดในปี 1951 ปัจจุบันเธอย้ายไปอยู่ที่ชุมชนอื่น หลังจากที่ผู้คนทยอยย้ายออกไป ที่ใหม่ที่เธออาศัยก็ไม่ไกลจากที่นี่ค่ะ บางวันเมื่อเธอนึกถึงบ้านสีเขียวขาว เธอก็จะแวะมานั่งหน้าบ้าน นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เธอและครอบครัวเคยอาศัยร่วมกันณที่นี้ เมื่อเดินขึ้นมาบนเนินเขาไม่ไกล เราก็จะเห็นบ้านร้างหลายหลังตั้งเรียงกันบนไหล่เขา ซึ่งกัปตันวิลเลียม Thurmond ก็ได้สร้างบ้านหลังเล็กๆประมาณ 30 หลัง เพื่อให้พนักงานการรถไฟได้เช่าค่ะ เราอยากจะเดินเข้าไปข้างใน อยากจะไปดูภายในแต่ละหลัง แต่ต้นไม้ใบไม้มันหนาเหลือเกินค่ะ กลัวจะมีงูซุ่มอยู่ข้างใน ก็เลยตัดสินใจเดินกลับลงมาดีกว่าค่ะ
For gripping on the track. And what hurt the town is, as long as coal miners were here and they were mining for coal, they were selling the coal to the railroad and everything was working fine. But when everything went away from the steam engines and went to diesel, we used to heat all of our houses with coal, but it went all over to gas or electricity, and that pretty much did.
ระหว่างทางที่อ้อยกับทอสเรากำลังเดินกลับเพื่อที่จะไปชมสถานีรถไฟ Thurmond เราก็ได้ยินเสียงหวูดรถไฟแล่นเข้ามาค่ะ เราเห็นรถไฟบรรทุกสินค้าหลายตู้คอนเทนเนอร์กำลังวิ่งผ่านหน้าเราไป เราก็หยุดดูมันผ่านไป พยายามจะนับว่ามีทั้งหมดกี่ตู้คอนเทนเนอร์ แต่มันมากเหลือเกินค่ะ นับไม่ไหวจริงๆว่ามีทั้งหมดกี่ตู้ เรายืนอยู่ในเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเจริญรุ่งเรือง มันก็ทำให้เราหวนนึกถึงภาพในอดีต ว่าผู้คนกี่พันคนนะ มายืนในจุดที่เรากำลังยืนอยู่เช่นกันค่ะ
This right here is a coal car. These are coal cars. I can't tell if there's coal in them, but that's what these are, coal cars. All of them.
และนี่ก็คือสถานีรถไฟ Thurmond ซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ ทาสีเหลืองสดใสดูแปลกตา ทุกวันนี้ก็ยังคงใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็ยังเป็นศูนย์บริการสำหรับนักท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติอีกด้วย ทอดแอบดูผ่านทางหน้าต่างและเล่าให้ฟังว่า ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์และภาพถ่ายเก่า ที่สื่อถึงเรื่องราวในอดีตของเมือง Thurmond สถานีรถไฟ Thurmond ถือเป็นโครงสร้างหลักในย่านเมืองเก่า เป็นอาคารไม้2ชั้นที่ยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านไปกว่าทศวรรษ แล้วก็เคยให้บริการผู้โดยสารเฉลี่ย 15 ขบวนต่อวันในช่วงต้นทศวรรษ 1900 ส่วนด้านหลังสถานีเคยมีโรงเก็บสินค้าซึ่งตั้งติดริมฝั่งแม่น้ำนิวริเวอร์ค่ะ ชั้นล่างของอาคารให้บริการผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกจาก Thurmond มีห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องสัมภาระ พื้นที่นั่งพักของผู้โดยสาร ชั้น 2 ก็จะเป็นที่ตั้งของหอส่งสัญญาณและสำนักงานโทรเลข นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่ทำงานของนายรถไฟอีกด้วยค่ะ เสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปชมด้านบนนะคะ เริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งชี้ว่ายุครุ่งเรืองของ Thurmond กำลังจะสิ้นสุดลง หลังจากที่เมืองนี้ประสบเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในปี 1922 เพลิงได้เผาผลาญสถานประกอบการเกือบทั้งหมด บวกกับประชาชนชาวอเมริกันเริ่มมีความรักการเดินทางโดยรถยนต์ เริ่มมีการสร้างถนนตัดผ่านในหลายพื้นที่ ทำให้การเดินทางโดยรถยนต์สะดวกสบายและรวดเร็วกว่าการโดยสารทางรถไฟ จึงทำให้จำนวนผู้โดยสารทางรถไฟลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง และเจ้าของธุรกิจต่างๆ เริ่มทยอยปิดตัวลง ย้ายออกไปประกอบกิจการที่เมืองอื่น จนสุดท้ายธนาคารก็ถูกบังคับให้ปิดเช่นกัน เมื่อไม่มีผู้ประกอบการธุรกิจ ก็เสมือนไม่มีแหล่งเงินที่จะนำมาฝากธนาคาร มันก็คือลูกโซ่ที่ส่งผลกระทบกันเป็นทอดๆ บวกกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ภายในประเทศ america ธุรกิจต่างๆล้มละลาย ทั้งหมดก็คือสาเหตุที่ทำให้เมือง Thurmond ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมือง Thurmond เคยมีประชากรอาศัยมากที่สุด 500 คนในช่วงจุดสูงสุดของเมือง ก็ราวๆปี 1930 และในปี 1940 ได้ลดลงเหลือ 399 คน จากนั้นประชากรก็ลดลงเรื่อยๆ สถิติประชากรที่อาศัยใน Thurmond ในปี 2021 เหลือเพียง 5 คนเท่านั้นค่ะ อุตสาหกรรมหลักสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ใน Thurmond ก็คือทางรถไฟ ถึงแม้การเดินทางโดยรถไฟของผู้คนจะสิ้นสุดลงในปี 1949 ก็ตาม เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าและการพึ่งพาทางรถไฟลดน้อยลง วิวัฒนาการของรถไฟจากรถจักรไอน้ำเป็นรถไฟดีเซลที่ไม่จำเป็นต้องหยุดที่ Thurmond เพื่อเติมน้ำและถ่านหิน ที่นี่จึงไม่ใช่จุดหยุดพักของผู้คนเหมือนดังอดีต เป็นเพียงแค่ทางผ่าน Thurmond ก็ต้องยอมจำนนต่อกาลเวลาที่ผ่านไป และหลังจากนั้นไม่นาน Thurmond ก็กลายเป็นเมืองร้าง เพราะเวลาได้ฆ่าชีวิตเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยคึกคักแห่งนี้ไปเสียแล้ว